โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเอง AT clover วันนี้ผมก็จะมาสอนทำ CidV2 ในแบบ ATP ตอนนี้อยู่กับ Lion King นะครับผมนะ ก็จะมาสอนทำCidV2 นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งวิธีการทำนะครับผมอย่างแรกเลยนะ เอ้ยก่อนจะไปสอนทำเราจะมารีวิว skill หน่อยนะครับผม skill Z ครับผม เดี๋ยว skill Z การปล่อยไป3ทางนี้นะ ต่อไป skill X ครับผม อันนี้ผม skill X ไป skill C ครับผม เป็นการฮิวเลือด 50% นะ อันนี้ครับผม ไป skill V ครับผม
I am the orange. Atomic.
ประมาณนี้ครับผม ต่อไป skill F ครับผม
遊びは終わりだ。 <laughs> 仰ぎ見よ、そして知るがいい。地を砕き天をうがつ、我が思考にして究極たる最強無比の一撃を。
skill ล้างทั้งเกาะนะ skill นี้ damage แบบว่าโคตรแรงนะ โอเค มา เดี๋ยว ผมก็จะมาสอนทำอย่างแรกให้ทุกคนไปที่เกาะทะเลทรายครับผม อย่างแรกไปที่เกาะทะเลทรายนะ ทุกคนนะผมตีเอาOrb Shadow จากซองยินอูนะ เดี๋ยวเดินช้าจังวะเฮ้ย ให้ทุกคนตีเอาซิดเบต้าจากซองจินอูนะครับ ตีเอาซิดเบต้าจากซองจินอูนะ เฮ้ยไม่ใช่ตีเอาซิดเบต้าตีเอา Orb Shadow จากซองจินอูนะ ตี Orb Shadow นี่ เราได้ Orb Shadow แล้วนะทุกคนไปที่เกาะ summon boss ตรงนั้นนะ แล้วให้ทุกคนมาเสกบอส ตรง NPC King Sawyer นะ กดไป เดี๋ยว เราต้องเก็บ orb ไว้ในกระเป๋านะ ต้องเก็บ orb ไว้ในกระเป๋านะ ถึงจะเสกได้ แล้วก็ตีไปเลยฮะ ตีจนกว่าจะ drop purple orb นะฮะเป็น orb สีม่วงได้เอา orb purple เนี่ยมาเสกกับตรงนี้ผมเป็นการเสกบอสซิด ตัวที่สองนะเฮ้ยต้องเก็บเข้าเปล่า มาเสกบอสตัวที่สองนะซึ่งให้เราตีบอสตัวเนี้ยจนกว่าจะ drop ของทั้งหมดนะ ของทั้งหมดยกเว้น Shadow Ring นะ เดี๋ยวผมจะ เสกให้ดูนะแป๊บนึงนะ นี่ NPC ที่ทำอยู่ตรงนี้ ผมจะ เสกให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะและนี่ก็คือของที่ drop จากบอสซิดตัวที่2ก็คือจะมีซิดเบดแล้วก็ คีย์การ์ดแล้วก็ผ้าคลุมซิดนะมี3อย่างนะที่บอทที่ drop จากบอสซิดตัวที่2นะผมซึ่ง พอทุกคนมี3อย่างเนี่ยที่ drop จากบอสซิดตัวที่2แล้วก็คือ Shadow Clock เอ้ยซิด Clock ซิดการ์ดแล้วก็ ซิดเบดนะครับผมแล้วก็ Shadow Ring หาจากไหน Shadow Ring นะสามารถหาได้จากการตีบอสซิดตัวที่1นั่นเองนะครับผมนะ ก็คือบอสซิดที่เสกจากบอสตรง NPC King Soldier นะShadow Ring drop จากไอตัวบอสซิดตัวที่1นะครับนะ เอาตีดูนะ นี่ บอสซิดตัวที่1จะ drop Shadow Ring นะครับผมนะให้ดู Shadow Ring ไหนนะ Shadow Ring อยู่ไหนวะ นี่ฮะ Shadow Ring ก็เป็นประมาณนี้ ว่าทุกคนมีทั้งวัตถุดิบทั้งหมด4อย่างนั่นเองนะ4อย่างก็คือ ซิด Clock ซิดการ์ดแล้วก็ซิดเบดแล้วก็ Shadow Ring นะให้เลยคนเตรียมเงินทั้งหมด25ล้านเบลีแล้วก็กดซื้อไปเลยฮะแล้วก็จะได้ดาบซิด V2 นั่นเองนะผมโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย